สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับบ่ายนี้นะครับพี่จ่ามาคอกงัวของไออุดครับอยู่บ้านชูชาตินะครับตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้อ้ายเพิ่นนะครับสิแบ่งปันงัวครับเป็นงัวเหล่ตัวหนึงนะครับงัวแม่ลูกอีก2โคมพี่น้องครับ กำลังใจล้นหลามครับคุณครับ FC พี่จ่ามาให้กำลังใจหลายพี่น้องอยู่ข้าง นะครับ นี่ครับอยู่บ้านชูชาติพี่น้องมือครับ บรรยากาศช่วงบ่าย 3พี่น้องครับแดดอาจจะจ้าแน่นะครับเด้อต้องขออภัยครับ อ้ายเพิ่นมีงัวแบ่งปัน3ชุดครับเอาเป็นงัวตัวแรกเลยพี่น้อง นะครับงัวเหล่ครับตัวนี้ครับ แยกลูกมานมยังบวมอยู่พี่น้องนะครับ ตัวนี้ครับท้ายสูง143บวกลบครับ ท้ายสูง143บวกลบครับเคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับ ตอนนี้เพิ่นผสมแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับผสมตุยมาครับ ตอนนี้ครับเพิ่นสมนี่ครับพี่น้องมิสเตอร์ CY 133ครับเอาผสมบามันไซเล่พี่น้อง เอาละครับมีใบมีหลอดครับ ตัวนี้อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ครับ อ้ายพุดเปิดไว้49,000พี่น้อง เปิดไว้49,000ครับต่อรองไหนครับ สำหรับงัวแม่เล่ตัวนี้ครับ100 โลส่งฟรีคือเก่าอ้ายเพิ่นว่า <laughs> เอาเบิ่งนำกันพี่น้องครับงัวตัวใหญ่ๆนะครับท้ายสูง143ครับ ท้ายสูง143บวกลบครับ เคยมีลูกแล้วตัวหนึงนะครับแต่ว่าแยกลูกไปแล้วแยกแบบชัดเจนเลยครับนมยังบวมอยู่ ลูกเพิ่นได้จักเดือนเท่าไหร่6 เดือนกว่า ลูกสาว ครับเพิ่นแยกลูกสาวไปแล้วพี่น้อง แยกใหม่ๆสดๆดีครับเบิ่งนมยังบวมอยู่เต็มเลย ตอนนี้ครับเพิ่น ผสมมาได้เดือนกว่าครับพี่น้องนะครับผ่านรอบแล้วรอบนึง นะเจ้าของเก่าเพิ่นบอกนะครับ สมตัวนี้มากครับบามันแดงมากครับ มิสเตอร์ CY 133ครับมีใบมีหลอดนะครับ วันที่ผสมกะ28ธันวา64ครับ กำหนดคลอดกะ28ตุลา65พี่น้อง นะครับมีใบมีหลอดครับผ่านรอบแล้ว นะครับตอนนี้ ผสมมาได้เดือนกว่านะครับรอบแรกผ่านไปแล้วถ้ารอบ2พี่น้องบาดนี้ เอามาเบิ่งครับ โครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องนะครับ ลำโตยาวครับพูนท่วมหัวไออุดเลย ถ่ายสูง143ครับ ต่อติดกับเป็นง้อลูกสองในท้องพี่น้องครับอนาคตไกลๆเลย อ่ะเบิ่งหน้าตาครับ งัวนิสัยดีเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่น แค่ตื่นกล่องตื่นหยังครับนี่เบิ่งหน้าตาครับ แดดมันอาจสิแจ่มแน่เด้อพี่น้องครับ ขาถกขาถอนไม่ได้เนาะ ประกันครับประกันขาถกขาถอนส่งสุดส่งจมนะครับ ปุ่นครับพี่น้องครับ โครงสร้างใหญ่ๆครับ อ่ะนมสีเต่านะครับเด้อมันตื่นกล่องนะครับนมสีเต่านะครับมีติ่งฝั่งขวานิดนึง อ่ะเพศกับสีแดงครับ นี่แหละพ่วงหางกับเป็นสีนี่ครับสีเหล่ พี่น้องครับเบิ้งฝั่งซ้ายครับอ้ายเพิ่นว่าเป็นสีไม้เหลือง พี่จากกับบอถนัดปานใดครับสายเหล่เนาะ เบิ้งไปน้ำกันโหลดพี่น้องครับนี่ ใหญ่ๆครับพี่น้องเปิดราคา49,000ต่อรองได้กับไปอุดครับ โทรมาหาอ้ายเพิ่นเลยครับต่อรองได้หลายอ้ายผมหูจักนิสัยอ้ายเพิ่นนะครับใจดีครับพี่น้องใจดี นะเบิ่งเพจครับสีแดงครับ พ่วงหางกับเป็นสีเหล่แล้วครับสีนี่นะครับ ตาดหลังกว้างๆครับ ผสมมาแล้วเดือนกว่าครับ ขาถกขาถอนบ่มีส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับง้อเหล่ตัวนี้นะครับ เคยมีลูกแล้วตัวนึงครับ ตัดติดกับตัวที่สองในท้องได้เนาะ ผสมมาแล้วเดือนกว่าครับ ผสมบามันแดงมาบาดเอ้ามันสิออกมาจังได๋ล่ะ มันสิออกมาแบบใดบาดนี่ เอาไปรุ่นเอาพี่น้องนะครับ นมสีเต่านะครับแต่ว่ามีติ่งข้างหลัง ด้านหลังนิดนึงครับซ้ำ เม็ดในถั่วครับ นิดเดียวเม็ดหนึ่งครับ เพิ่นตื่นกล่องพี่จาก็อยากเข้าใกล้เพิ่นได้นะครับ งวดนี้ไซดีแต่ว่าเพิ่นย่านกล่องพี่จานะครับ งวดอ้วนหลายพี่น้องครับอ้วนๆนะครับในนา โค้งสร้างใหญ่งวดตัวนี้ โค้งสร้างใหญ่แห้งครับ แยกลูกมาเมื่อวานนี่แหละนมยังไข่อยู่ เอา รับงวดตัวแรกครับเปิดไป49,000ครับ บ้านชูชาติ นะครับตำบลลือครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แดดกระแจมหลายพี่น้องเอ้ยครับ เอาเบิ่งมันกันครับตามจริงสีเพิ่นงามอยู่ครับ แต่ว่ามันโดนแดดที่จะจ้ามันก็เลยสีบ่ค่อยงามปานใดนะครับ ผสมตัวนี้มาเด้อผสม CY133มาครับ มีใบมีหลอดครับอ้ายเพิ่นนะครับสนใจก็โทรมาหาอ้ายเพิ่นครับต่อไปเบิ่งว่าแม่ลูกครับบัดนี้อ่ะจูงไปเก็บก็ได้อ้ายครับจูงพุ่นละจูงเข้าไปข้างในเลยครับ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับคายางเพิ่น ยางครับขาถกขาถอนบ่มีครับ ไปขอกงัวอ้ายเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับยางโอ้ยใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย พูน โค้งสร้างใหญ่ใหญ่49,000ครับต่อรองได้พี่น้องครับ เอามาเบิ่งงัวโคมที่สองครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องครับ โคมนี้อ้ายเปิดไว้33,000ได้เนาะ เปิดไว้33,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง โอ้ลมกระแห้งไหลครับ โคมนี่ครับเป็นงัวไทยครับ แม่เพิ่นกะสีดำแดงพี่น้องนะครับ สีบักตาลสุกครับ เป็นงัวลูกสองได้เนาะ งัวลูกสองร่วมตัวนี้ครับ ลูกเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้องนะครับ เป็นลูกตัวผู้ครับไปเดือนกว่าๆนะครับ โคมนี่อ้ายเพิ่นเปิดไว้33,000ต่อรองได้ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยครับ ถ่ายสูง124บวกลบครับ แม่เพิ่นนะครับ เคยมีลูกแล้วสองตัวครับร่วมตัวนี้ครับ ลูกตัวผู้ครับ เป็นงัวไทยครับ ลูกสองครับพี่น้องตอนนี้ก็ยังไม่ผสมนะครับเพราะว่าลูกเพิ่นยังอายุหน่อยอยู่ครับ สีก็เป็นสี บักตาลสุกสีดำแดงนะครับ เด้อ สีดำแดงครับ ลูกเพิ่นออกมาเป็นสีแดงพี่น้องครับไว้เดือนกว่าๆครับลูกไส้นะครับไว้กำลังตาหักเลยพี่น้อง ตาหักปะครับ ไว้เดือนกว่าๆครับลูกไส้เพิ่นสีแดงงามครับพี่น้องนะ แม่เพิ่นเป็นงัวเครื่องดำครับ เพศสีดำนะครับพ่วงหางสีดำ ขาถกขาถอนบ่มีได้เนาะ ขาถกขาถอนบ่มีครับส่วงสุดส่วงจมบ่มีนะครับ แม่เพิ่นกะสิมีใบโพธิ์อยู่หน้า นะครับมาเบิ่งนำกันนะครับ แต่ว่าลูกบ่มี <laughs> มีแต่แม่ครับแต่ให้ลูกมาบ่มีนี่ครับมีใบโพธิ์ตรงหน้าเด้อแม่เพิ่น นะครับ เป็นงัวเครื่องดำ นิสัยดีครับ งัวไทย กีบเล็บงามพี่น้องครับงัวโคมที่สอง อ้ายเพิ่นเปิดไว้33,000พี่น้องครับต่อรองได้ครับ เอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องนะครับ จักหน่อยลูกเพิ่นใหญ่ก็ขายได้20,000แหละครับลูกเพิ่น ก็เหลือแม่เพิ่นแค่10,000ห้องไว้33,000ต่อรองได้ก็ไปอุดครับ ต่อรองได้หลายเลยพี่น้องโทรมาหาเพิ่นโลดครับ อยากได้ในราคาเท่าไหร่นะครับ คุยกับเพิ่นได้นะครับ ขาถกขาถอนบ่มีสองสุดสองจมบ่มีครับประกันตำหนิ100 โลส่งฟรีคือเก่าบ่เนาะ <laughs> เบิ่งฟังสายพี่น้อง ย้อนแสงนะครับเอาเบิ่งฟังสายให้ไอ้ ปินให้ฟังหนึงนะครับ ครับหันมาทางพี่ครับ เบิ่งฟังสายครับพี่น้องอู้หลากไปหลากมาอยู่บัดนี้ หูหลายเอาลากอีกน้อยนึงครับ ลูกชายเพิ่นอ่ะ เพิ่นย่านครับเพิ่นย่าน นี่ครับฟังสายเด้อพี่น้องครับ สีออกแดงดำครับ เป็นงัวไทยถ่ายสูง124นะครับงัวลูกสอง นะครับขาถกขาถอนบ่มีสองสุดสองจมบ่มีครับ เป็นงัวเครื่องดำครับ นมกระดำนมสีเต่าพี่น้อง นมสีเต่าครับ พ่วงหางงามๆครับสีดำ ยังขาดน้ำเลี้ยงหน่อยเนาะเอาไปใส่หญ้าจักหน่อยใส่ห้ำจักหน่อยนะครับ ไก่กับห้องไรต้มซะเนาะไอ้นี่ทายแล้วต้มเนาะ <laughs> ลูกไส้มาแล้วนี่ครับโคมนี่นะครับเด้อตาหักหลายพี่น้องเอาไปเลี้ยงเล่นครับ เปิดไว้33,000ครับต่อรองได้ครับ อยากได้ราคาใดโทรมาหาอ้ายมันครับไม่อุดใจดีครับพี่น้องนะครับ พอได้กินหญ้าอยู่ง่วงก็ได้อ่ะต่อไปเบิ่งโคมที่3ครับไปเบิ่งชุดที่3ครับพี่น้อง บรรยากาศคอกงัวเพิ่นครับพูนครับ โอ้ยจักสันดีแฮงอ่ะไก่ตีผู้ใดเนาะเนี่ยเปิดราคาไว้นี่ไก่นี่150ตัวนี้ครับ150ครับโอ้ยพี่น้องมือกะตีมัน <laughs> นี่ครับ เปิดราคาหอดไก่บาทเอา ต่อไปเบิ่งงัวแม่ลูกครับบาทนี่ อ่ะครับพี่น้องครับเขาห่มบาทนี่แดดฮ้อนหลาย นะครับก็ไปอุด แดดฮ้อนหลายพี่น้องอ่ะเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่เพิ่นถ่ายสูง130บวกลบครับ ถ่ายสูง130บวกลบครับ เป็นงัวลูกแรกพี่น้องงัวลูกแรกครับ เพิ่นตื่นกล่องพี่จานะครับเอา เบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับเป็นงัวลูกแรกครับลูกตัวแม่ครับ อ้ายเปิดไฟเท่าไหร่ครับคมนี่ เปิดไป39,000นะครับเพิ่นเปิดไฟ39,000ครับ แม่เพิ่นสี แดงดำครับสีบักตาลสุกพี่น้องนะครับดูห่มเด้อ นะครับอยู่แดดน่ะสีงามกว่านี้เป็นงัวลูกแรกครับ ลูกตัวแม่พี่น้องพุ่นลูกยุงหลังพุ่น ลูกตัวแม่ครับนี่ลูกเพิ่นงามไว้เด้พี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นงัวโบดพี่น้องครับ งัวเครื่องดำนะครับแม่เพิ่นกับเพศสีดำพ่วงหางงามงาม เบิ่งพ่วงหางเพิ่นก่อนนะครับพูนพ่วงหางแม่เพิ่นนะครับ แต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงคือเก่าแล้วครับ เอาไปใส่หญ้าจักหน่อยจักหน่อยใหญ่พี่น้อง เป็นงัวลูกแรกครับถ่ายสูง130บวกลบครับแม่เพิ่นนะครับ ประมาณ129 130ครับ นี่ครับงัวแม่ลูกโคมนี่พี่น้องนะครับ ลูกตัวแม่นะครับตอนนี้แม่ยังผสมเนาะไอ้เนาะ ยังท้องว่างครับเพราะว่าลูกกินนม นะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งแม่เพิ่นยังจอยอยู่นะครับ ไว้จักเดือนเนาะไอ้ลูกเพิ่นนี่น่าที่4-5 เดือนแล้วเนาะ ครับประมาณ4-5 เดือนครับลูกสาวครับแม่ลูกโคมนี่ครับ อ้ายเพิ่นเปิดไว้39,000ครับต่อรองได้พี่น้องเป็นลูกตัวแม่ครับ ตอนนี้แม่ยังท้องว่างนะครับเด้อ เพราะว่ายังจอยอยู่ครับยังจอยอยู่ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่ลูกสาวครับ ลำตัวยาวๆลูกสาวเพิ่นหัวเครื่องดำครับ หนาตับเลยลูกสาวเพิ่นนะครับ แม่เพิ่นนะครับเป็นงัว ไทยกลางครับถ่ายสูง130บวกลบครับ นะครับเป็นงัวสีดำแดงพี่น้องนะครับแต่ว่ายังจอยอยู่นะครับ เป็นงัวเครื่องดำครับดำครบเครื่องงัวสิครับ ดำครบเครื่องเลย จังหน่อยเพิ่นอ้วนขึ้นเพิ่นท้องก็ไปตะเบิ้งพี่น้องนะครับเอาไปเลี้ยงเอาพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเอาไปคุ้นเอาครับงัว โครงสร้างเพิ่นใหญ่อยู่เดียวครับ เอาไปสองแม่ครับ อ้ายเปิดไว้39,000ครับต่อรองได้ ส่งฟรีให้100 กิโลไว้ <laughs> ส่งฟรี100 โลก็เพิ่นนะ ปากก็บอกว่าส่งฟรี100 โลครับพอลูกค้าหรือ FC โทรมาก็ลดให้หลายคือเก่า <laughs> ลดให้หลายคือเก่าพี่น้องครับเนาะ100 กว่ากิโลก็ว่ากันนะคุยกับอ้ายเพิ่นเอานะครับอ้ายเพิ่นใจดีครับพี่น้องไอ้อุดครับ ใจดีสุดแล้วครับ ซื้อขาง่ายครับอ้ายเพิ่นนะครับ อยากได้ราคาเท่าไหร่จังไดก็ แต่ขายได้เพิ่นก็ขายให้พี่น้องเว้าง่ายครับไอ้อุด อยู่บ้านชูชาติครับ ตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อ้ายเพิ่นมีงัว มาแบ่งปันพี่น้อง3ชุดมื้อนี้ครับเป็นงัวเล่นะครับ งัวแม่ลูกอีก2โคมนะครับ กะเขาห่มนะครับเพิ่นว่ามันฮ้อนนะครับเอาเบิ่ง ผู้ใดสนใจก็โทรหาไอ้อุดครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่า มีมาฝากพี่น้อง สองแม่ลูกกับ แม่เล่ตัวหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงนี้นะครับเด้อสวัสดีครับผม